สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่อาร์มี่เนาะก็คือมาเที่ยวที่สวนหลวงนะคะรอเก้าดอกไม้สวยมากสวยมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้องฟ้าใสน้องฟ้าใสตอนนี้ไปปั่นจักรยานตรงสะพานตรงโน้นเห็นไหมคะ ตรงที่คนเขากำลังเดินขึ้นนะคะ ตรงนู้นเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลเดี๋ยวคุณแม่ซูมให้นะคะ เห็นไหมคะ ชุดสีชมพูโน่นมาแล้วค่ะ มาแล้ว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 ปั่นมาแล้วค่ะ อย่างไวอย่างไวค่ะทุกคนจริงๆอยู่ไกลนะ คุณแม่ซูมอันนี้คุณแม่ซูมให้ดูเห็นไหมแล้วก็ตอนนี้พี่อาร์มี่กำลังจะ ซ่อมจักรยานนะคะ พอดีปั่นไปปั่นมา ปั่นกับน้องฟ้าใสแล้วทีนี้
ลอกคราบได้อะ
โซ่หลุดนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังซ่อมอยู่
มาไหมคะทำไมงูมันลอกคราบได้
เนาะ อ่าเพราะว่ามันมันลอกคราบของมันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ มันถึงช่วงที่มันลอกคราบใช่มันโต
มันมันโต
มันก็ลอกคราบนะคะ อันนี้ก็มาดูต่อไปพี่อาร์มี่กำลังซ่อมจักรยานอยู่นะคะ ทุกคนระหว่าง นี้เราก็ดูพี่อาร์มี่ทำไป
ทุกคนต้องระวังด้วยนะคะบางบางอันมันไม่ใช่ใบไม้หรือว่าบางอันใช่ใบไม้นะคะเพราะว่าบางอันมันจะเป็นเหมือน
อ่ากำลังจะติดเข้าไปติดที่เดิมอีกแล้วอาร์มี่เดี๋ยวนะโซ่โอ้ยเหมือนมันหลุดแล้วนะลูกไหนดูซิ เนี่ยเหมือนมันเหมือนมันหลุดเลยตรงเนี้ย
ทุกคนคะให้เห็นทุกคนเห็นกิ่งไม้เต็มเลยใช่ไหมคะ
เหมือนมันหักแล้วนะ
ถ้าทุกคนเห็นกิ่ง
อึ๊บ
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
ไม้
ลองหมุนไปเรื่อยๆสิลูก
มันติด
หมุนไปข้างหน้า
คนคะ
หมุนไป หมุนไป
ทุกคน
หมุนไป อ่ะเดี๋ยวลองลองลอง ทุกคนเอาใจช่วยพี่อาร์มี่นะคะดูซิว่าพี่อาร์มี่จะทำได้ไหม
ทุกคนทุกคน ทุกคนมีอะไรจะบอกค่ะทุกคนเห็นกิ่งไม้ไหมคะเห็นกิ่งไม้ใช่ไหมคะบางตัวมันอาจจะไม่ใช่กิ่งไม้เพราะอาจจะเป็นสัตว์เพราะมันมีด้วยค่ะมันจะเป็น
ระหว่างรอพี่อาร์มี่ซ่อมค่ะ
ถ้าเกิดมาโตมันจะหักตัวแล้วจากนั้นกลัวตัวยาวเท่านี้เลยบางอัน
พูดถึงอะไร
กิ่งไม้
กิ่งไม้
บางอันมันเป็นพวกสัตว์
เรามาดูพี่ฟ้าใสเอ่อมาดูพี่อาร์มี่กันดีกว่า พี่อาร์มี่จะทำได้ไหมทุกคนมาดูกัน
อะไรเหรอมามี
และแล้วจักรยานนะคะ ทุกคนซ่อมยังไม่ได้เนาะก็คือตอนนี้พี่อาร์มี่จะมาล้างมือกับคุณแม่ก่อน แล้วก็ให้คุณพ่อโอเอาจักรยานไปขึ้นรถรอ แล้วก็พร้อมฟ้าใสเนาะ ก็จะล้างมือนะจ๊ะ ถ้าหากเราซ่อมไม่ได้เราไปทำที่บ้านเนาะโอ้โหน้ำตรงนั้นเลยเหรอแรงเลยเหรอพี่อาร์มี่ อือฮึ